ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นสระน้ำหลังบ้านยูทูบเบอร์ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นสระ เวลาฝนตกลงมานะครับ น้ำก็จะขัดไหลลงมาตรงสระน้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะไหลลงมา สระน้ำด้านหลังบ้านยูทูบเบอร์ ก็จะเป็นหลังบ้านหมวดฟื้นเด้อนะครับ หลังบ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับ จนไปถึงหลังบ้านแอดมินนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จากอ่างนี้ไปเห็นเขียวๆ ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ เป็นนาข้าว ในเมื่อน้ำฝนตกลงมานะครับ เมื่อน้ำไหลลงมา ทำยังไงน้ำนะครับ จะไม่ท่วมขังนะครับ จะไม่ท่วมขังสูงไปเรื่อยๆ เราไปดูนะครับ ก็จะมีที่ระบายน้ำนะครับ ที่ระบายน้ำนี่นะครับ ที่ระบายน้ำ ที่ระบายน้ำนี่ก็จะลงมาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็ปลานะครับ ปลา นี่ อันนี้น้ำนะครับ น้ำ เวลาน้ำสูงขึ้นมันก็จะระบายออกมานะครับ ไม่มีโอกาสที่จะท่วมขังได้นะครับ ก็จะไหล นี่นะครับ ไหลลงมาตามร่องน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะไหลไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ไม่มีโอกาสที่จะท่วมขังได้ ก็จะอยู่ระดับนี้ตลอดไปนะน้ำ ถ้าน้ำล้นนะครับ ก็จะไหลลงมาตามคลองระบายน้ำ นี่นะครับ คลองระบายน้ำ นี่ก็จะไหลไปเรื่อยๆ นะครับ ไหลไปเรื่อยๆ ความยาวก็ประมาณ 200 เมตรนะครับ 200 เมตร ความยาวของร่องระบายน้ำก็ 200 เมตรนะครับ เราก็จะเก็บหอยไปด้วยนะครับ หอย นี่นะครับ ก็จะมีหอย
แต่ไม่เป็นไร มี FC ก็ดูคลิปแอนที่แอนไปซื้อผ้า ที่ป้าไปซื้อผ้าร้านนั้นออก46เขาได้6ใบ เขาให้แอน2,500เทปูน1,500 รอดไปรอดไป อย่างน้อยได้ค่าลอตเตอรี่มาคืนนิดนึง นะ จะไปรำแล้วค่ะ ร้องให้ทำไมก็77เขามีร้อยไงลูก77ไงลูก77ไม่พอ78อีกลูกเอ้ย
นี่นะครับน้ำก็จะ
ไปที่ไหนจะไปซื้อ
ไหล ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่านมาด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีปูด้วยนะครับ ปู อันนี้เป็นปูนะครับ ไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะนู่นนะครับ จะออกไป สู่ ริมถนน ทางหลวงชนบทสน4068นู่นที่มองเห็นนะครับ ร่องน้ำก็จะไหลลงไป ไม่มีโอกาสนะครับที่จะท่วมขังได้นะครับไม่มีโอกาสเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ จะมีหอยนะครับคาบคืน คาบ คืบไปตามน้ำนะครับ นี่นะครับหอย นี่หอยนะครับ นี่อันนี้ก็จะมีหอยนะครับหอย ก็จะไต่ คาบคืนไปเรื่อยๆนะครับ คาบคืบไปนู้นนะครับไปออก ร่องน้ำนู่นนะครับ ร่องน้ำที่มองเห็น อันนี้ก็จะเป็นถนนทางเข้าบ้านนะครับ ถนนทางเข้าบ้าน 10 หลัง ซึ่งกำลังจะก่อสร้าง นี่นะครับถนน น้ำก็จะไหลมาเรื่อยๆ นะครับ จนมาออกสู่คลองนะครับ คลอง นี่มาสู่คลอง คลองนี่แหละครับ คลองริมถนน ทางหลวงชนบท สน. 4068 นี่นะครับ น้ำก็จะไหลลงมา มาคลองตรงนี้นะครับ คลองตรงนี้ คลองตรงนี้ก็จะไหลเข้าท่อออกไปนู่นนะครับ ไปอยู่ที่บึงบัว ไหลไปอยู่ที่บึงบัว คำผักกูดนะครับ คำผักกูด จากนี้ไปก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ ประมาณหนึ่ง สอง ประมาณ 400 เมตรนะครับ ก็จะถึง นี่นะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองริมถนนนะครับ คลองริมถนน นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับ ขอบคุณวันนี้ครับ